มาฮะวันนี้ผมจะมาเปรียบเทียบ2ตัว นี่ ผมจะเทียบตัว2ตัวให้ดูครับคือตัว Full Electric นะครับรุ่น 1.5 1.5 เหมือนกัน stand เหมือนกัน stand เหมือนกันแต่ความสูงไม่เหมือนกันนะครับผมรุ่นนี้สูง อยู่3 เมตรนะครับผมรุ่นนี้สูงอยู่4 เมตรเห็นไหม นะฮะแถมขาจะเป็นขาขยายกับขาธรรมดาเดี๋ยวลองให้ดูขาขยายก่อนเดี๋ยวผมหมุนให้ดู ข้างหลังเขาก็ประกอบรถตรงรถตักกันอยู่ นี่ขาขยาย อันนี้ขา ธรรมดา เห็นไหมฮะ ขาขยายขาธรรมดาความแตกต่างคืออะไรลูกค้าสังเกตดีๆตรงนี้ขาขยายผมใส่งาตันไปให้เหมือนงาโฟกลิฟต์เลยเหมือนงารถพวก 2.5 ตันเลยนะฮะหรือพวกรถ 1.5 ตันนะฮะตัวนี้จะเป็นงาธรรมดาคือเป็นงาเหล็กพับมานะฮะแต่ก็มีคานด้านล่างเพื่อความแข็งแรงอยู่แล้วส่วนขาไม่ได้ขยายตัวนี้ขาขยายเพราะว่าตัวนี้จะเหมาะกับพาเลททุกแบบทุกยี่ห้อทั่วประเทศนะครับใช้ตัวนี้ตัวนี้เป็นพาเลทต้องตัว E เท่านั้นไม่สามารถใช้คานปิดได้ ไม่สามารถใช้คานปิดได้หมายความว่าไงก็หมายถึงอย่างนี้ เห็นไหมพอมันเสียบไปแล้วมันจะแยกงาจากล้อออกจากกันไม่ได้ ส่วนตัวนี้ เราจะอาศัยครอบไปเลยเห็นไหมฮะ ครอบไปเลยโดยที่แบบ ครอบไปเลยอ่ะ ไม่ต้องไปอ้างอิงว่ามันคืออะไรแต่งาเสียบเข้าไปเลยงาตรงเนี้ยจะไม่มีการดิ้นนะครับมันจะต่างกันตรงนี้ตรงนี้มันจะเป็นเหมือนเหล็กสปริงหน่อย มันไปหน่อยแล้วมันจะเด้งดึงหน่อยนิดนึงนะครับแต่ก็ไม่ใช่ประเด็นสำคัญหลักมากแต่ตรงนี้แน่นๆตึ๊บๆอย่างนี้เลยผมให้ลูกค้าอย่างนี้ไปเลยนะครับผมการใช้งานตรงนี้ก็เป็นยืนขับเหมือนกันมีพนักพิงข้างบางรุ่นมีบางรุ่นไม่มีนะครับเพราะว่าแล้วแต่การใช้งานด้วย แล้วก็ยืนขับด้วยยืนขับในนี้เหมาะกับอะไรเหมาะกับที่ต้องเดินไกลๆเป็น100 เมตรขึ้นอะไรขึ้นนะครับเหมาะมากแต่ถ้าลูกค้าทางแคบนะฮะแล้วเอาตัวนี้ไปมันมีการผสมกันใช่ไหมก็ไม่ต้องยืนขับก็ได้มันสามารถบังคับเลี้ยว โดยไม่ต้องยืนขับก็ได้เช่นเดียวกัน เขาก็จะลงรถตักกัน อย่างเงี้ยอย่างนี้ก็ได้เหมือนกันเห็นไหมฮะ แต่ถ้าเป็นตัวธรรมดาเลยอ่ะตัวเนี้ยมันจะแคบลงไปอีกคราวนี้มันต้องอยู่ว่ากะแหลกของลูกค้านั้นมีความกว้างขนาดเท่าไหร่ เอาให้ดีง่ายๆเลยลูกค้าส่งหน้างานลูกค้ามาให้พวกเราดูแหลกเท่าไหร่สูงเท่าไหร่นะครับผมแล้วเราก็ เขาทำอะไรกัน กินไอติมแน่เลยอ่ะใช่ป่ะ <laughs> แล้วเขาก็ อยากไปด้วยเลยอ่ะ <laughs> แล้วเขาก็ จบเลยครับจบครับจบแล้วไปแล้ว